สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะ
นะเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ววันนี้
ลงสามที่ไรเจอกันอีกแล้ว
ใช่ วันนี้มาเจอเรื่องอะไรดีพี่
วันนี้ วันนี้ตอนนี้โหเรื่องเยอะแยะมากมายเลยนะในสังคมตอนนี้นะไม่ว่าเอาไม่ใช่เหรอ
เรื่องเยอะแยะ ไม่ใช่นอกเรื่อง
อ๋อเหรอเราจะพูดถึงเรื่องผู้ว่า
นะ นะครับ วันนี้ก็พามาชมสต็อกนะ
อ่าเปิดอัปเดตสต็อกรถที่อยู่ลงสาม
อ่านะครับ
ด้านหลังของเรา
บอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับ
ตอนนี้ ใช่นะครับ
เข้ามาที่ยังไม่ปรับสภาพยังไม่ล้างอะไรนะครับ
ครับ
นี่ก็คือแบบใครได้ดูคลิปนี้นี่แบบว่า
ใช่ครับ คือจะได้เห็นรถเลยว่าสภาพเดิมเป็นยังไงนะ
ใช่ นะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ออกสื่อ
ครับไม่ได้ออกสื่อออกสื่อไม่ได้
นะเป็นสื่อ <laughs> ไม่ใช่
ออกสื่อไม่ได้ไม่ออกสื่อ
<laughs> สื่อนี้สื่อแรกเลยนะพี่
ความลับ อันนี้สื่อแรกเลยใช่ที่เดียวในในโลกเลยนะเนี่ย
นะครับ อ่านะฮะนะครับ
ที่เดียวในโลกต้องบอกงั้น
ตอนนี้คุณลูกค้ากำลังชมอยู่นะครับก็จะเป็นการรีวิว
ครับ
ผมมาเพชรยนต์แล้วก็
ครับ โอ๊ตเพชรยนต์ครับผม
อ่าคนดีคนเดิมนะฮะนะครับ
ครับรักครอบครัว
นะ
ครับ
ก็วันนี้นะครับก็อยู่ที่โกดังสามนะฮะของบริษัทเพชรยนต์นะครับอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีเลยนะฮะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะก็ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดบริการทุกวันมีวันหยุดเลยนะฮะ
ครับผม ครับผมเราก็ยังไม่ได้หยุดเหมือนกัน
นะฮะไม่หยุดเลยนะฮะก็วันนี้ก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะนะครับ
เออหาวันหยุดอยู่ ใช่ใกล้แล้ว
นะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์ซิตี้คาร์รถเก๋งรถกระบะอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย
ใช่ติดต่อเข้ามาเลยแล้วก็เราก็มีโปรโมชั่นด้วยตอนนี้ภายในเดือนนี้นะเรายังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ
นะหรือว่าใช่ อ่าโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
อ่าไม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง
อ่า
เดือนส่งรถสไลด์ฟรีนี่ยังมีอยู่
อ่าตั๋วเครื่องบินยังอยู่นะฮะตั๋วเครื่องบินสองที่นั่ง
นะ อ่ายังมีด้วย ครับ
นะครับ แล้วก็จองเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้าที่เอกสารครบนะพร้อมจัดไฟแนนซ์ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับก็สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้เลยนะครับ
ถูกต้อง พร้อมจัดไฟแนนซ์ ครับ ครับผม
ยังไงก็ติดต่อมาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน
ไม่ใช่ครับ <laughs> ก่อนที่เราจะไปดูนะครับรายละเอียดของตัวรถนะครับ
เอาไป ครับ
ก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง
ครับ
ทางช่องเพชรยนต์รถมือสองของเราด้วยนะ
ครับ ครับ
นะฮะไปพี่
ได้
นะไปแล้วเราพูด
เอาครับ ไปไหนอ่ะ
<laughs> พาไปดูรถพี่นี่เลย
อ๋อ นี่ให้ดูก่อนด้านหลังของเรานี้เยอะมาก
ทำไมพี่ อ่า
ที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่ให้ดูสดๆเลยนี่ลูกค้าก็กำลังมาดูรถอยู่นะตอนนี้
นี่นะฮะ เนี่ยลูกค้านะครับขนาดวันหยุดวันอาทิตย์นี้วันโหวันนี้แบบเยอะมากนะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเข้ามาดูรถ
ใช่เดี๋ยวนี้ลูกค้าเราจะไม่ค่อยดูตรงด้านหน้าแล้ว
นะฮะอ่ะ สมมติจะอยู่ด้านหลังเลยเพราะว่า
อยู่แต่แต่ด้านหลัง
รถสวยๆดีๆจะอยู่ด้านหลังก็จะเยอะ
ใช่รถอยากเห็นสภาพแบบเดิมๆลูกค้าชอบ
อ่านะฮะนะครับ
เราขายรถที่ปรับสภาพ
อ่า
แต่ถ้าอยากได้สภาพเดิมเราก็ขายให้มีนะลูกค้าที่จะเอารถแบบเดิมๆบอกพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ถอดออกก็ได้เดี๋ยวผมไปใส่เองก็มี
<laughs> ใช่ อ่า นะ มีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันนะครับ
นะ มีไม่ใช่ไม่มี นะอ่ะเริ่มคันนี้เลย
ก็ เริ่มคันนี้ก็จะเป็นอ่ารถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะ
ครับ
ของค่าย Honda นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น Honda บี
บี อาร์ วี
อาร์ วี
ใช่
นะตัว หนึ่งจุดสอง วี
ครับผม
นะก็จะได้เป็นสีเทานะครับเจ็ดที่นั่งนะรองจากตัว
ครับผม ใช่
Mobilio ก็จะเป็นตัวนี้แหละ
มันเป็น หนึ่งจุดห้า
นะฮะ
ไม่ใช่เหรอ
อ่าหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
ก็ผม
ขายอีโคคาร์เพลินไปหน่อย หนึ่งจุดห้าเอสวี
<laughs> อ่าหนึ่งจุดห้า ตัว นะครับ ราคาคันนี้เท่าไหร่พี่
คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถไมล์แสนหก
อ่า อ่า ก็ถือว่าไม่แพงนะ ผ่อนอยู่ประมาณ
ครับ
แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
โดยประมาณ ครับ
เป็นรถปี สองพัน เท่าไหร่พี่
เป็นรถปี สิบเจ็ด นะฮะ
อ่าปีสิบเจ็ดก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษแล้วนะฮะดอกเบี้ยพิเศษแล้วคันนี้
จดปีสิบเจ็ด ด้วย ใช่ครับ นะ
นะครับ ก็ อันนี้เดิมๆยังไม่ได้ล้างเลยนะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์โหสวยๆ
ใช่ครับ เอามาจอด ครับ
สเกิร์ตรอบคัน
ครับ
อ่ะล้อแม็กสี two-tone นะครับ
ใช่ น่าใช้ด้วย
น่าใช้นะครับ สวยๆ ก็คือเขามีราวหลังคามาให้ด้วยนะ
ใช่ครับ เอาไว้แบบ
ก็แคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ฮิตอยู่นะครับ
ไว้โหนได้ใช่ไหม
ก็สามารถไปใส่เต็นท์ด้านบนได้
อันนี้มันมันติด มันมาอยู่แล้วป่ะ
ติดมาจากโรงงานเลยพี่
เอาเหรอ
นะครับ ใช่ นะครับ ด้านหลังก็ มองเผินๆก็คล้ายๆ ซี อาร์ วี อยู่นะ
ใช่ใช่
นะฮะ นี่นะครับเป็น
คือจริงๆ เดี๋ยวนี้เขานิยมนะ ไอ้พวกรถ เอส ยู วี รถเจ็ดที่นั่งประมาณเนี้ยราคาหนึ่งมันไม่สูง
ใช่ ใช
แล้วมันก็บรรทุกคนได้เยอะ
่
บรรทุกของได้เยอะ
ใช่นะครับ
นะเพราะส่วนตัวก็ใช้รถแบบนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเครื่องเบนซินนะฮะ ตัวเครื่อง iVTEC รองรับในส่วนของตัวน้ำมัน
ครับ
อี แปดห้า ด้วย
ใช่
นี่นะฮะประหยัดแน่นอน
ประหยัดแน่นอนแต่ช่วงนี้น่าจะไม่ประหยัดอะ
สามสิบหก บาท
โอ้ราคาแบบโอ้ทะลุโลกมากเลย
<laughs> นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคันนี้
ครับ
บี อาร์ วี
อ่า
อ่าอ่ะ
ต่อ
ด้านหลังนี้ก็เป็น S
สาย S เหมือนกัน
อ่า เอส ยู วี เช่นกันนะฮะ
ครับห้าที่นั่งเจ้า Honda เอชอาร์วี
เอชอาร์วี
หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด
อ๋อ ปีสิบแปดก็
ไมล์แปดหมื่น
โหไม้แปดหมื่นแล้วก็ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะ
ถูกต้อง อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นโฉม
สวยๆเลย
minor change
อ่า Minor Change ก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะฮะคุณลูกค้า
ใช่ก่อนก่อนที่จะเป็นโฉมปัจจุบัน
นี่เลยราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้ราคาเพียง
ราคาคันนี้อยู่
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ
อ่า นี่รถเพิ่งเข้ามา
ก็เป็นรุ่นที่นานๆจะเข้ามานะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ
ใช่ครับ ได้เป็นสีขาวด้วยนะ
ได้เป็นสีขาวด้วยนะฮะ ก็ ตัวนี้ยังไม่มีสลูปมาให้นะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับมันจะมีตัวที่มีสลูปมาให้ก็มีนะครับ
ไม่มี ใช่ครับ ใช่เป็นตัวอีแอล แล้วก็คันนี้ได้แม็กเป็น
นะ
two-tone มาด้วยนะ
โอ้
ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่เก้าแสน
สวยสวย ก็เหยียบล้านเนาะ
เก้าแสนปลาย นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ
นี่เลย ใช่นะครับ
เก้าสี่เก้า หรือ เก้าแปดเก้าเนี่ยแหละ คันนี้ป้ายแดง
ใช่นะฮะ
แต่คันนี้ขายอยู่ที่หกแสนกว่า
เป็นผู้ อ่า เป็น push start ด้วยนะครับนะพวงมาลัย
ถูกต้อง
multifunction เบาะ
ครับ
ไฟฟ้านะครับ
อวทมมีไหม
อ่ะ อะไรอวทมผมจำไม่ได้แล้ว
อวทม แอร์ วิทยุ แต่ก่อนเวลาดูรถเนี่ยจะมี
<laughs> ศัพท์อ่าอวทมนะฮะ
อวทม เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็น multifunction แล้วด้านหลัง
ครับ
อันนี้ราคา หกเจ็ดเก้า นะอ่า
ครับ
เป็นรถ เอส ยู วี มา พี่จะไปไหน
อ้าว ไอเราก็เดินตาม
แล้วก็เป็นรถกระบะนะครับนะสำหรับสายกระบะตัวเตี้ย ตอนนี้บอกได้เลยว่าเพชรยนต์นำเข้ามาเยอะมาก
ครับ
นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สิบหก เลยนะฮะ
ครับผม
เป็นสี่ประตูตัว cab นะฮะ smart cab เปิดได้แล้ว
ครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
ครับ
นะ เป็นรถ คันนี้จะเป็นปี สิบเจ็ด นะ
คันนี้ปี สิบเจ็ด เป็นตัว สองจุดสี่ จี
อ่าตัว G
ราคาสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แสนโล
โหไม่แสนโลด้วยตัว G ก็คือตัวท็อปสุดนะของเครื่อง
ครับ ใช่แล้ว
สองจุดสี่ เป็นเครื่องดีเซลนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า
ครับ
ใช่นะครับ
แล้วก็
ตัวนี้ ยังไงพี่
คันเนี้ยความคุ้มของเขาอย่างหนึ่งคือได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด
อ่า ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับ
ยางของดันลอปนะ
ได้เป็นล้อแม็กนะดิสเบรกคู่หน้า
ครับ
นะฮะ แล้วก็เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าเบาะหนัง
ใช่ ครับ
นะฮะเบาะหนังแล้วก็ multifunction เกียร์ manual
ครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ได้สระว่ายน้ำด้านหลังมาด้วยนะหนึ่งอัน
<laughs> ไม่ใช่ครับ
นะได้ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ ก็คือ
เอาถ่านมาลองแล้วฝนมันตก
อ่า ฝนตก ก็คือตัวนี้จะมีแม็กไรเดอร์มาให้ด้วยนะ แล้วก็กระจกด้านหลังเป็นไล่ฝ้าแล้ว
ครับผม
นะฮะ มีกันชนอะไรครบหมดทุกอย่างเลย
ใช่
นี่เลยนะครับ เรามีหลายคันรุ่นนี้ทั้งสีขาวสีเทา
ใช่ครับ
นะ อ่ะ
น่าใช้นะครับรถคันนี้นี่ไอ้มันมาพร้อมกันใช่ไหมสองคันนี้
น่าใช้ ใช่ครับ มาพร้อมกันเลยนะครับ ก็หรือว่าลูกค้าจะไปเอาต่อยอดนะ ไปใส่ตู้ทึบวิ่งงานก็ได้นะ
ได้ได้
นะ ได้เหมือนกันนะครับ
อย่างคันนี้ทะเบียนสองสามสี่สี่
นี่ราคา สี่แปดเก้า ปี สิบเจ็ด ไมล์แสนสอง
อ่าพอกันเลย
สองจุดสี่จี
ส เปคเดียวกัน
อ่า สเปคเดียวกันเลยนะฮะ คันนี้ได้เป็นยาง ยางอะไรเนี่ย
เป็นยางปียี่สิบ
อ่า ยางกูเยียปี ยี่สิบ นะฮะ ปี ยี่สิบ เลยนะครับ
รถสีเดิม
สีเดิมสีขาวหายากนะ
ใช่
รถกระบะสีขาวหายาก
ใช่ ปกติจะมาเป็นสีบรอนซ์เงินซะส่วนใหญ่
นะแล้วก็ของเรานะครับรับประกันเลยนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด
ครับ
เอ แน่นอนนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกานะฮะ
ถูกต้อง
ใดๆทั้งสิ้นเลย
ก็เนี่ยเมื่อเช้า
ยังไงพี่
ปล่อยรถลูกค้า
อ่ะฮะ
ด้วยความที่ลูกค้าเป็นคนละเอียด
อ่า
มาเห็นรถจริงอึ้งเลยลูกค้าบอก ไม่คิดว่ารถมันจะสภาพสวยกว่าที่คิด
ใช่ ใช่นะครับ บางคนนะฮะลูกค้าได้อ่าจองโดยที่ไม่ได้ดูรถตัวจริงนะครับ
ครับ
แล้วก็จัดไฟแนนซ์เรื่องอนุมัติมารับรถมาเห็นรถตัวจริงคือแบบว่าอึ้ง
ใช่ ก็เมื่อเช้าเขาเปิดเขาเปิดห้องเครื่องดูเขาบอกโห
สวย
นี่
นะ สวย
คือทำความสะอาดขนาดนี้เลยนะ
คือแบบว่าไม่มีแบบนะปกติแล้วถ้าคนใช้รถก็จะรู้แบบว่าตัวห้องเครื่องบางที
มันจะสกปรกไง
ใช่สกปรก
ล้างทีมันก็ไม่สะอาดมากแต่นี่คือแบบเขาบอกโหส่องดูแล้วแบบ
แต่เหมือนเหมือนป้ายแดงเลย
เออบอกล้างสะอาดมากบอกพี่เขาล้างทั้งคันอ่ะ
นะ ใช่นะครับ เราจะถอดล้อถอด
ใช่ครับ
อะไรนะครับขัดหมดเลย
เรียกได้ว่ารถรถเดิมๆของเราเนี่ย คือสภาพเดิมมาไงน็อตไม่มีไขมาที่เราเราไขหมดเลย คือเราล้างออกไงเอาล้างใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไขล้อ
อ๋อ อ๋อ
ไขล้อทั้งสี่ล้อขึ้นสแตนนะฮะ
อ๋อ นึกว่าฝากระโปรงเอาออกมาล้างเลย
นะฮะมุดลงไปข้างล่างนะ ถูถูนะฮะ
ใช่ ใช่
นะครับ ตรงนี้
คือเขาล้างทุกซอกทุกมุมจริงคือเขาสปาเลยอ่ะทุกซอกนะ
ใช่นะครับ ใช่เลยนะ แล้วก็ข้อดีของบริษัทเพชรยนต์นะครับทุกคันนะลูกค้าสามารถเช็คประวัติกับทางศูนย์ได้เลย
ครับ
นะถ้าลูกค้าซื้อไปนะสมมติว่าซื้อไปปั๊บผ่อนหมดแล้วนะฮะขายต่อเพื่อน
เออ
นะเพื่อนไปโอนไม่ได้เนี่ยลูกค้านะนำรถมาคืนได้เลยนะเราคืนเงิน
ได้
ครบ
ทุกบาททุกสตางค์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่เลยนะคะก็ขอฝากด้วยสำหรับรถกระบะอ่ามาดู
อ่าต่อคันนี้ Vios
ซิ อ่า city car ตอนนี้ก็
หนึ่งจุดห้า เจ
โอ้มีเข้ามาเยอะนะ ตั้งแต่ปี ศูนย์แปด เลย
ศูนย์แปด
นะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสาม
แล้วก็ตัวรุ่นที่ขายดีตอนนี้ก็หนีไม่พ้นปี
หนึ่งเจ็ด
ศูนย์แปด กับตัวโฉม Minor Change รุ่นนี้เลย
นี่
นะ
อย่างอย่างคันนี้นะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เจ นะ model year ปี
อ่า
สิบเจ็ด แล้ว
นะครับก็รายละเอียดตัวนี้ก็จะเป็น
นี่
Minor Change แล้วนะ เป็นแบบโฉมล่าสุดแล้วเป็นตัวเครื่อง
ครับ
Duo วี วี ที ไอ แล้วนะตัวเครื่องเบนซิน
ครับ
หนึ่ง หนึ่งจุดห้า นะหนึ่งจุดห้า
ครับ
ลิตร
แล้วก็คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่
นะครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่น โล
ก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะ
ครับ
ถือว่าไม่เยอะนะครับ
แล้วก็ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห นะ ก็ราคาป้ายแดงก็ประมาณ หกแสน กว่าบาทนะสำหรับตัว J นะฮะ
ใช่
ก็หันครึ่งเลยทีเดียวนะฮะ
ถูกต้อง แล้วก็
นะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน
ใช่ แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าได้ยางปีใหม่ด้วย
อ่า ปีใหม่ด้วย
เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด ของ Nexen
อ่า Nexen ก็เป็นยาง
ดอกยางเหลือๆนี่
ไต้หวันปะยางจีน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะครับ แต่ก็เป็นยางใหม่แล้วกันนะลูกค้าก็ใช้ได้ประมาณ
เป็นยางใหม่แต่แบรนด์เนี้ยคือคือเป็นแบรนด์ที่ตลาดเขาก็นิยมใช้นะ Nexen อันเนี้ย
เยอะอยู่นะ ใช่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยางก็ปกติแล้วเขาใช้ปี สอง ปีก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเดินทางไกลๆเนาะถ้าปกติถ้ารถแบบนี้ก็ใช้ในเมืองส่วนมากนะครับ
ใช่ ใช้รถเยอะอ่ะ อืม
ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัว J เป็นล้อกระทะนะ
ครับ
ล้อกระทะนะครับ
ใช่ กระทะอันนี้ก็นั่นไงกูจะพูดอยู่พอดีนะ
นี่ทอดไข่เจียวก็ได้เลย
<laughs> จะพูดอยู่พอดีเลยเล่นก่อนนะ ก็สีขาวนะครับ
<laughs> อ่า
คันนี้สีเดิมรถสภาพเดิมนะครับ
ใช่สภาพเดิมนะครับ
นี่เราให้ดูเลยว่าไหว
ใช่นะ
หลุดคามือเลย <laughs> กันศาสตร์หลุดคามือเลยกำลังจะพูดอย่างเงี้ยไม่คือมันจะไม่ได้ทำอะไร
<laughs> คืออะไร ใช่ใช่เพิ่งเข้ามา
แต่ก่อนปล่อยอ่ะเราต้องปรับสภาพอยู่แล้วไอ้คันนี้ไม่เป็นไรถ้ามาออกกับผมคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดกันศาสตร์ให้ใหม่
ใช่ อ่า
มันมาไม่ครบอยู่แล้วเดิมๆ
แล้วก็คันนี้นะครับ ไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้ว
นี่นี่
นี่เลยนะครับ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะครับรถปีสิบเจ็ด
ครับ
ขึ้นมาไฟท้ายไฟเบรกจะเป็น
ครับ
แอล อี ดี ซะส่วนมาก
ครับ
เพื่อความปลอดภัยนะ เวลาคุณลูกค้าขับรถเวลากลางคืนนะฮะ
ครับยังไงครับ
เขาเห็นได้นู่นเลย หนึ่งกิโลนะครับ
สองกิโลอะไรยังมองเห็นเลยนะ
นะ อยู่นราธิวาสอยู่เชียงใหม่ยังเห็นเลยนะฮะ
โอ้โห สว่างขนาดนั้นเลยนะครับ
<laughs> สว่างขนาดนั้นจะบอกว่าสว่างจริงๆนะ
ครับนึกว่าดวงอาทิตย์
<laughs> นี่เลยนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยอ่ามาในส่วนของแบรนด์
ครับผม ได้อ่ะต่อนี่
Mitsubishi
Mitsubishi Attrage
ก็ตัวนี้ก็เป็นรถปีใหม่ราคาถูกไม่น้อย
ครับ
แล้วก็ออปชั่นคือแบบจัดเต็มเลยทีเดียว คันนี้เป็นเจ้าตัว Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดห้า
ครับ ครับ
จี ที วะพี่
เดี๋ยวหารุ่นก่อน
นะเป็นตัวท็อปเป็น push start คันนี้นะฮะ ได้เป็นตัวไฟ daytime running นะครับ ได้เป็น disc brake ได้เป็นไฟหน้าอ่าฮาโลเจนนะครับ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ด้านในก็จะมีจอมาให้
คันนี้มันเป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส
อ่า มีไมค์ไมค์ห้าหมื่นป่ะ
ไม่ ไม่ไม่สี่หมื่น
อ่า ไมค์สี่หมื่น
ราคาสามสองเก้า
รถมือเดียวนะฮะ
ครับ
รถมือเดียวคันนี้ สวย ออปชั่นเยอะมาก
น่าใช้ เดี๋ยวเนี้ยทางร้านเอาพูดตรงเลยแต่ก่อนอะ รถพวกเนี้ยเข้ามา ก็พอสมควร แต่ว่า
ใช่
ลูกค้าเราเขาจะชอบแบบพวก เขาเรียกว่าอะไรโตต้าฮอนด้า
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้พวกนิสสันมิตซูพวกซูซูกิอะ
ก็ ใช่
ลูกค้าทางร้านหาเยอะมาก
ก็คืออย่างนี้นะครับ ข้อดีของเจ้าตัวอ่าพวกอ่าแอทาดพวกนี้นะครับคือหนึ่งได้รถปีใหม่
ครับ ครับ
นะฮะ ราคานะครับ ถ้าเปรียบเทียบคู่แข่งของเขานะ ออปชันของเขาเยอะกว่า แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางสเปคที่ลูกค้าชอบด้วยนะแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ
ใช่ ใช่
ก็มันก็คุ้มนะฮะในส่วนของตัวราคา สามแสน กว่าบาทผ่อนอยู่ หกพัน
แล้วเผื่อห้าพันกว่าไม่ถึงหกพันด้วย
อ่าแล้วก็ลูกค้าได้รถปีใหม่ไม่น้อยด้วย warranty ศูนย์ยังเหลือนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวออปชันตัวนี้จะมีจอมาให้ด้วย
ครับ
ได้ push start ด้วยคือความคุ้ม
ใช่ ใช่ครับ
ก็คืออยู่ที่การใช้งานของลูกค้าว่าชอบแบบไหนนะฮะ
ครับ ใช่
ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะ
ถูกต้อง เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าเล่นนะสำหรับรถพวกมิตซูอะไรพวกนี้
อ่า ใช่นะฮะ
อ่ะเดินมาต่อสำหรับเจ้าตลาดแล้วก็เป็นเจ้าตลาดทั้งของประเทศไทยแล้วก็เจ้าตลาดของเพชรยนต์
อัลติส โอ้โหบอกได้เลยว่าโคล่าอัลติสนี่ฮะถ้าไม่ดีจริงนะครับเขาไม่เอามาทำแท็กซี่แน่นอนนะฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เพราะอะไรนะครับ แท็กซี่ของบ้านเราก็โหหลายหลายหลายคัน
หลายหลายเขาเรียกว่าหลายแสนหลายล้านเลยนะ
โอ้ ใช่นะครับ แล้วก็วิ่งนะฮะ ตัวเครื่องถ้ามันไม่ทนจริงนะฮะเขาไม่เอามาทำแน่นอนนะฮะ
ถูกต้อง
แต่ว่าของเราไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เราไม่มี
ครับ
รถป้ายเหลืองมาขาย
ถูกต้อง
นะครับ
เป็นรถป้ายดำ
ส่วนมากจะเป็น
รถเช่า
<laughs> รถเช่านะครับ รถเช่าปลดระวางจากหน่วยงาน
ครับ
ข้อดีของรถเช่านะครับ รถปลดระวางก็คืออาการ maintenance นะครับการ
ครับ
service จะตรงตามระยะ
ครับ ครับ
นะฮะ ตรงตามระยะตลอด
ครับ
นะลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้
ครับ
นะ แล้วก็ในส่วนของตัวอะไรต่างๆ ถ้าพังเสียอะไรเขาจะเปลี่ยนเลยเขาจะไม่ซ่อม
ครับ ใช่
อ่าในส่วนของราคานะฮะ ส่วนของตัวอัลติสนะ ป้ายแดงก็อยู่ประมาณเกือบเจ็ดป่ะพี่
ป้ายแดงเหรอ ถ้าเป็นตัว
ตัว หนึ่งจุดหกจี
หนึ่งจุดหก จี เนี่ย
โดยประมาณประมาณนั้นแหละ
โดยประมาณมันจะมันจะอยู่ประมาณเจ็ด
นะฮะ
เจ็ดแปดเออ
เจ็ดกว่าๆนะครับ ก็ราคามือสองอย่างคันนี้นะฮะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด
ใช่ครับ
ก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ของ Altis นะฮะ ก็จะได้เป็นออปชั่น Push Start
ครับ
นะฮะ แล้วก็เป็น Airbag เจ็ด ใบ
ใช่
ดิสเบรกสี่ล้อเป็นเบาะหนัง
ถูก ถูก
นี่พวงมาลัย multifunction
ใช่
แล้วก็ได้เป็นโฉมแบบตัวใหม่
หน้าใหม่แต่ที่สำคัญคันนี้
ดูสปอร์ตกว่า
แม็กสิบหกยางปียี่สิบ
อ่ายางปี ยี่สิบ ด้วยนะ เรามีประมาณเกือบ สามสิบ คันเลยมั้ง ถ้าไปเอาติดรุ่นนี้นะครับ
ถ้าอยู่ใน list ตอนนี้นะ โอ้ประมาณ
เยอะ เยอะมากแล้วก็ขายไปเยอะ
สี่สิบคันแล้วก็ขายไปเยอะเหมือนกัน
ใช่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่ตัว ถ้าเป็นโฉมนี้ไม่มีตัว E นะ จะมีตัวหนึ่งจุดหกจี
มีแต่ตัว หนึ่งจุดหก แล้วก็เป็นตัวหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปดวี แล้วก็
ใช่
S Sport นะฮะ
ใช่
ก็มีหลายคันติดต่อกันเข้ามาเลยมีสีบรอนซ์
ถูกต้อง
สีเทา
สีดำ
สีดำ สีน้ำตาล
ครับ
ขายไปแล้ว
สีขาวหมดแล้ว
อ่า หมดแล้วนะครับ
เหลือตามที่บอก
อ่า มาด้านหลังต่อ
นี่เลย
Rocco นะ
Rocco Toyota Revo Rocco
ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของตัวรุ่นรถกระบะของแบรนด์โตโยต้านะ
ถูกต้อง
นะ ก็ต้องยกให้เขาเลย Toyota Rocco ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด
ครับ
นะ Prerunner เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปดราคารู้สึกว่าอยู่
ใช่
แปดแสน กว่า
แปดแสนหนึ่ง
อ่า แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท
ครับ
นะฮะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะฮะ
ครับ
ได้เป็นรถปลดระวางของหน่วยงานเช่นกันนะครับมีเคลลี่บอยมาให้ด้วย
ครับผม ใช่
นะ ออปชันคือ full option เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ไม่ว่าจะเป็น
ไฟ daytime ไฟตัดหมอก
กระจังหน้าสีดำสปอร์ต
อ่า และ
แอร์ คอนโซลหน้า
อ่า
ตรงกลาง
ตรงกลางกุญแจ smart keyless
นะแม็ก ใช่ แม็ก สีดำ
แม็ก
ลายพิเศษ
ใช่ แล้วก็ Navigator นะครับ
ครับ
Push Start พวงมาลัย Multi Function แอร์
ครับ
ตัวเบาะฝั่งคนขับเป็น
ปรับไฟฟ้า
ปรับไฟฟ้า นี่ลายสาดโคลนมีกล้องถอยหลัง
ถูกต้อง
ครบหมดทุกอย่างเลย
กันชนก็จะเป็นสีเทาดำ
ใช่
ถ้าเป็นตัวรุ่นปกติมันจะเป็นโครเมียม
ตอนนี้เรามีอยู่สองคันนะสำหรับ Rocco สีดำกับสีเทานะฮะ สีดำเดี๋ยวพาไปดู
เฮ้ย
อ่า ด้านหลังนี่
เปิดได้
ตัวนี้มีตัวผ่อนแรงยัง ยัง
ยัง ตัวเนี้ยไม่มีตัวผ่อนแรง แต่บอกเลยว่าราคาผ่อนเบาๆ
อ่า อ่า ราคาเบาๆนะครับ ราคาผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน
ครับ
นะหมื่นหก
มันก็อยู่ที่ปีของเราด้วย ถ้าเราจะส่งเยอะจริงๆมันก็ถูก
พันอ่า แต่ว่าได้เป็นรถดอกเบี้ยพิเศษนะ รุ่นนี้นะครับใช้ดอกเบี้ยรถเก๋ง
ใช่ ใช่
เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า
ถูกต้อง สี่ปี
นะ
สี่แปดงวด
อ่า สี่ปี สองจุดเจ็ดเก้า ห้าปี สองจุดเก้าเก้าหกปี
ใช่
สามจุดแปดเก้าเจ็ดปี
ครับ
สี่จุดสองเก้า
ครับ
นะ
หรือถ้าลูกค้าแบบว่าเครดิตดีจ๋าเลยขอต่ำกว่านั้นได้
นี่ ก็ขอขอดอกเบี้ยตามได้ ตามส่วนอยู่ที่
ใช่
สองจุดห้าเก้า
ถูกต้อง
นะ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามา ถ้าลูกค้าท่านใดมั่นใจในส่วนของเครดิตของตัวเองดี
ครับ
นะครับ แจ้งเรามาได้เลยเราจัดในส่วนของดอกเบี้ยตรงนั้นให้แน่นอนนะฮะ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง นี่ ดูคันนี้ต่อ คันสุดท้ายของเราในวันนี้
อ่า อ่า คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Fortuner โฉมแรกของ
ครับ
Minor Change
ถูกต้อง
โฉมแรกของหน้านี้เลยนะเป็นปีสองพันสิบหก
เขาเรียกว่าหน้าอะไรอ่ะเนี่ย มันมีฉายาหน้ามันไหม หรือเขาเรียกว่าหน้า All New อย่างเดียว
All New นะฮะ เนี่ยเรามาตั้งฉายาดีไหม
เออมันหน้าอะไรวะเห็นอันเหนือเขาก็มี
อ๋อ
หน้ายักษ์
หน้ายักษ์หน้าแชมป์
เออ เอออันนี้อันนี้มันหน้าอะไรเขาเรียกว่าเขาเรียกกันแต่ all new all new
อ่าหน้า all new แล้วกันพี่
เออหน้า all new เอาตามนั้น
<laughs> นะเป็นโฉมแรกเลย
ครับ
โฉมแรกแชมป์มาก็จะเป็นโฉมนี้ตัวโฉมปี
ครับ
สิบหก นะครับ จะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลัง
ครับ
อ่าตัวเครื่องก็จะเป็นตัวเครื่อง
อืม
สอง จี ดี สำหรับตัวเครื่อง สองจุดสี่
สองสองสี่ วี
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า
ครับ
ตัวเครื่องดีเซล
ครับ
เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน
ครับ
แบงค์สีชมพูนะฮะ
อ๋อไอ้นี่แน่เลย
นะฮะพี่
หนังสีชมพูเออไม่ออก
อะไร <laughs> จะเล่นอะไรพี่
ลืมไปพูดไม่ได้
<laughs> นี่เลยนะครับ
ไม่รู้พูดทำไมนะเอ้ยนึกนึกฉายาออกแล้ว
โอเค โอเค ใช่แล้วพี่
โฉมรองแชมป์
ชมรองแชมป์ทำไมพี่ แชมป์ไปแล้ว
มึงแชมป์ไปแล้วไง
อันนี้รองแชมป์อ๋อ
อันนี้รองแชมป์เออ ไม่น่าเกี่ยวนะ
ไม่ใช่รองแชมป์
ไม่รองแชมป์น่าจะเจ็บที่เท้า
<laughs> อ่านะครับ ก็เป็นตัว สองจุดสี่ อ่า V นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ครับ
แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
บอกได้เลยว่าเรามีอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าคันเลย
ครับ
นะสำหรับลูกค้าที่เคยนะแฟนคลับ เอฟ ซี เพชรยนต์ก็จะรู้นะครับ
เราเข้ามาเยอะมากตอนนั้น
รถรุ่นนี้จะเข้ามาเยอะมาก
ใช่
เข้ามาเลือกเลย ลูกค้าอยากได้คันไหนป้ายทะเบียนอะไรนะครับ
ครับ
นะเลขตัวไหนที่เข้าแบบ
เข้าเข้าสเปคถูกโฉลกกับเรา
อ่าอ่าถูกโฉลกกับเรานะฮะ
บอกมาเดี๋ยวพาไปดูแต่จริงๆลูกค้าเดี๋ยวนี้เขาก็ดูทะเบียนนะพอถามรถคันนี้มีทะเบียนอะไรมั่งพี่ไม่เอาเลขเจ็ด
บอกมาเลยนะครับ ใช่ ใช่นะฮะ
เจ็ดทั้งนั้นเลยอยู่ใน list
<laughs> แจ้งมาได้เลยนะครับ แจ้งมาได้เลยนะ
ใช่
อ่า
นี่คันนี้เป็นคันน่าใช้ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะที่เราพาไปชมรถแต่ละรุ่น
น่าใช่ ใช่ โอ้โห บอกได้เลยว่าไม่ได้หมดแค่นี้เรามีอีกนะ
อีพี ต่อไป
อี พี ต่อไปรอติดตามชมได้เลย บอกได้เลยว่านะ
ได้
จุจุ
จุกแน่นอน
นะ นะครับ จุจุเลย
โอเค
ยังไงก็ขอฝากด้วยนะสำหรับลูกค้าชอบคันไหนที่เราพาชมเมื่อกี้นะ
ครับ ครับ ครับผม
กินกลางกันมาได้เลย
โทรเลยโทรเลย
อ่า หรือว่าอยากจะเข้ามาดูมาทดลองขับ
ครับ
ก็ยินดีเลยนะครับ
ครับผม
เข้ามาไม่ยากนะ
ครับผม
ตั้งแมป Google เลยเพชรยนต์รถมือสองนะครับ
ครับ ง่ายนิดเดียว ครับ
กดแมปมาได้เลย ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย
ปั๊บ ไปไหนไปโผล่ไหน
หกสิบแปด <laughs> แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ
ครับ
เปิดทุกบริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะ
ครับผม
นี่ถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ ผมก็จะเปิดคู่แข่งกับเซเว่นเลยนะพี่
แหละ
<laughs> นะยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับ
กด Subscribe
ครับ
กดกระดิ่งกิ้งเกิ้งกิ้งกัง
กิงกังกดด้วยกดสองทีพอนะอย่าไปกดสามที
อ่านะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ อีกนิดเดียวจะถึง หกหมื่น Subscribe แล้วนะฮะวัน
ครับขาดอยู่อีกประมาณ แปดหมื่นเก้า
<laughs> ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้อยู่รู้สึกว่าอยู่ หกหมื่น เอ้ยห้าหมื่นเจ็ด
เอ้ย เออ
ห้าหมื่นเจ็ด อีก สามพันซับนะ
อ่าใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะครับ มีญาติพี่น้องนะครับ ป้า ป้าน้าอานะครับให้กดมาหมดเลย
ก็กดแชร์เข้าไป
นะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วย สุดท้ายนี้นะครับ
ครับ
ผมมาเพชรยนต์
แล้วก็โอ๊ตเพชรยนต์ครับ
นะครับ และก็ทีมงานเพชรยนต์ทุกท่านนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ับ มันได้สามคลิปเลยแล้วเนี่ย <laughs> นะ
ได้อยู่